มากับพี่ตี ต้องบอกว่าไม่เคยมีสบายอะ
<laughs> ลุยอย่างเดียว
ลุยอย่างเดียว
ครับผมไปครับไปลุ้นกันเรื่อยๆว่าวันนี้จะเสียวขนาดไหน
เขาเก็บกันหลังๆเตียนๆไม่เอา ตาคนนี้ต้องมุดตกปีน
ไม่ตื่นเต้น
โอ้ หมายพี่ตีอะใครอย่ามาตามรอยเด็ดขาดนะ ไม่มีสบาย
สบายสบายเอาไว้ที่อื่น มาครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราหาไม้ก่อนนะครับวิธีการหาไม้ เก็บของป่าของผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมหายังไง
แล้วขออนุญาต
ไม่แงนมองยอดไม้นะครับเดี๋ยวผมจะ หาข้างล่าง
ช่างณเดชน์เหนื่อยแล้ว
ขออนุญาตเหนื่อยก่อน
โอ้ย สะพานโบราณ
โอ้ นี่ ต้นเสม็ดแดง ทุกคนนี่ต้นเสม็ดแดงนี่ เป็น ไม้ป่านะเป็นผักด้วยยอดอ่อนกินกับ
น่าจะอายุเป็นร้อยปีมั้งนี่
กินกับน้ำพริก กินจิ้มน้ำพริกกินกับลาบอร่อยนี่เสม็ดแดง ลูกเขาจะเป็นพวงๆขาวๆกินได้ แม่คนเบลอเลย เราต้องข้ามให้มันเป็นสะพานเลยนะ
พี่พานข้ามง่ายง่าย แต่เราสองคนไปไม่จะไม่รอดแล้วเนี่ย
โอ้แล้วข้างหลังเป็นเหวยังลึกเลยเนี่ย
มาดูตากล้องเดินมั่ง จะรอดไหมเนี่ย <laughs> อุ้ย สไลด์ลงแล้วหนึ่ง
ตัดเอา โอ้ย นกอะไรไม่รู้
นกกระเป้า
นกกระเป้าเหรอ เป็นฝูงอ่ะ นี่ทำไมเขามาลึกๆนี่ไม่เจอไงเนาะ
นี่คืออันนี้ปลาลึกของแท้ นู่นครับ อยู่บนยอดไม้นู่นนะฮะ
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ
โอ้ย โอ้ยเหลืองเต็มต้นเลย โอ้
โอ้โห
ทำไมเขามาลึกๆไม่เจอไงอย่างเงี้ย
เป็นของที่หายาก นี่แล้วนี่
นี่ สายจัดสวนชอบมากเนี่ย แต่ว่าเราอนุรักษ์ไว้ครับเห็นไหม เขาเรียกอันนี้เขาเรียก
มอ
มอส
สขนนก
เนี่ยพวกจัดสวนถาดครับ ชอบมากๆแน่เนี่ยดูหูในป่าลึกเต็มเลย แต่
แบบนี้ต้องเป็นป่าชื้นจริงๆเท่านั้นถึงจะงอก
แต่แบบนี้คือเดี๋ยวเราไม่ได้เอาฮะแต่ถ่ายให้ชมเฉยๆ
นี่หลุด น่าจะเป็นหมูหลุดเมื่อกี้
โอ้ ถ้าไม่ลึกเนี่ยอาจจะมีหรือมีน้อยเนาะแต่ดู
มีน้อย เพราะว่ามันเป็นป่าชื้นหรือไงตรงเนี้ย
ถ้ามุ ติว่าใครมาเจอเก็บไป แบบไปส่งขายจากสวนถาดนี่หลายบาทนะเนี่ย
หลายบาทแต่พวกเราไม่เอาครับ
แต่อันนี้ อนุรักษ์ให้มันอยู่กับป่าไงครับ โอ้เยอะจริง หนุ่มเลย
โอ้ตัวนี้เยอะเลย เพียบเลย
เดี๋ยวดูกันชัดๆ โอ้โห
มีทั้งสุกทั้งดิบ ครับผม ชุดนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการปีนกันหน่อย เดี๋ยวขอพักเหนื่อยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยปีน ก็ให้ช่างณเดชน์ก็พักเลยนะครับแต่ไม่รู้จะปีนต้นไม้หลอดหรือเปล่าวะเนี่ย
ขอนอนก่อนดีกว่านะเนี่ย โอ้ แต่มันตกจริง
ดกใช้ได้เลย
มันสูงอ่ะแล้วเข้ามาในป่าลึกโอ้ย
ก็ทำไมลึกก็ไม่ได้
ถูก ข้างนอกนี่ไม่ขนาดนี้เนาะ
คนหากันเยอะ
โอ้ โหหลวงเต็มต้นเลย
เดี๋ยวเจอตอนปีนครับ
<laughs> เดี๋ยวช่างเลดนั่งดู
ไปเตรียมตัวก่อน และรู้สึกเหมือนว่าช่างณเดชน์เราจะทุลักทุเลเป็นพิเศษนะครับ <laughs> ก็ถือซะว่าเป็นการมาเที่ยวนะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง แต่แม่บ้านเขาเป็นคนซอยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาต้นปีนสูงๆหน่อย นี่เขามีผู้ช่วย ช่างณเดชน์มาเป็นผู้ช่วย
ตกมาก สุกแดงเต็มต้น โอ้
นี่มาแล้วลูกแรก
กินทั้งเปลือกเลย ดกจริง วิธีการพี่ตีกับพี่เมย์เก็บลูกคุยอ่ะต้องบอกว่า ถ้า เก็บแล้วไม่ติดไม้ลงมาถ้าล่วงน่ะ พี่ตีพี่เมย์เขาไม่เอาครับคือมันจะช่ำเขาทิ้งเลย
ครับ ทิ้งเลยครับไม่เอาเลย
คือการเอาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้เขาจะ ต้องให้มันติดงวงแล้วก็จะต้อง ลงจากต้นไม้มาแล้วก็ต้องอยู่ในกระป๋องอย่างนี้นี่
จะต้องไม่ช้ำนะครับ
ต้องไม่ช้ำเด็ดขาด ถือว่าเป็นลูกคุยที่โคตรมีคุณภาพครับ แต่เดี๋ยวลูกไหนหล่นๆในช่างเด็ดไปเก็บเอาไปกินบ้าน <laughs> เสียดาย แบบนี้เนี่ยเขาเรียกสุกจนงอมแล้วครับ ช่างเดชทำคลิปให้ชมไปหลายคลิปแล้วนะลูกงอมๆเนี่ยสามารถกินทั้งเปลือกได้ครับนี่ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใครกินตามหรือทำตามนะมันมียางแต่ว่ายางไม่เยอะครับนี่
สุดยอด
ตัวนี้หวานตัวนี้หวาน
หวานนะ
เปรี้ยวนิดเดียว
ไม่ส่วนมากต้นที่อยู่ในป่าสูงๆอ่ะมันจะไม่ค่อยเปรี้ยว สุดยอดเลยไหม
หวานขึ้นตา อันนี้เอาไปขายเนี่ยสวย
นู่นครับผม แม่บ้านโชว์ก่อนเลยนะครับวันนี้ แม่บ้านขอขึ้นเอง ดูครับฝ่าจะได้มาแต่ละพวง ต้องขึ้นต้นไม้สูงนะครับ นี่ขนาดผมซูมนะครับยังอยู่ไกลขนาดนี้ แล้วนี่ครับผม อันนี้ขึ้นมาอยู่บนยอดแล้วนะครับ ลูกนี้เน่านะครับเราก็จะเอาออก จะใช้ได้แค่ลูกเดียว นี่เลย อยู่นี่อีกนะครับ แดงเลย ช่วงนี้ฝนตกนะครับเลย ลูกคุยก็ค่อนข้างที่จะเน่าง่ายหน่อย หรือว่ามีหลายครั้งนะครับที่ FC บอกถามว่า ลูกคุยแบบนี้ส่งได้หรือเปล่า ผมก็จะบอกเลยนะครับว่าลูกคุยเป็นผลไม้ที่บอบบาง ส่งไม่ได้นะครับขนาดเก็บยังต้องระมัดระวังเลยนะครับต้องค่อยๆเก็บ ห้ามให้ช้ำเด็ดขาด ถ้ามีรอยช้ำไม่ถึง2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเน่าหมดทั้งลูก นี่เลย ไปอยู่นู่นอีกนะครับเหลืองๆนี่ ข้างบนนู่น ไกลมือนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บได้หมดหรือเปล่า แบบนี้นะครับ เราก็จะไม่เก็บทั้งหมด เราก็จะเลือกเอาเฉพาะลูกสุกแบบนี้นะครับ
นี่สุดๆครับ ระดับปรมาจารย์อ่ะ
โนนค่ะ
นี่เดี๋ยว อันนี้แค่นาลูกคุยเดี๋ยวหน้าสตอเดี๋ยวดูเว้ย
ช่างณเดชน์อยู่บนต้นนะคะ
ว้ยปีนยอดถอนนะครับ
ส่วนนั่น Prantee ส่วนตรงนี้ช่างณเดชน์
หางเด็กขึ้นมาทำทรง แล้วไม่รู้จะลงยังไงนะ
มาแล้ว
มันมาได้ขนาดนี้นะเด็ก
โอ้ย
ดูไปนะคะ กิ่งนิดเดียวเอง
มันเหนียว
ใกล้จะถึงณเดชน์แล้วเลยอีกนิดเดียว
นี่หัวนี่อีกมีสุกอยู่นั่น
มีป่ะ
นี่สามลูก
อีกนิดเดียวก็จะถึงกันแล้วนะ
ไปแล้วไม่ถึงละ
ยังไม่ถึงแล้ว
ลูกดิบเนี่ย ถ้ามดเราจะเน้นเก็บไปเพื่อ ที่มันมีสุกแล้วอะครับ แบบนี้เนี่ย
ที่มันมีติดสุก
ถ้ามีติดสุกเนี่ยไอ้ลูกดิบเวลาเราฝานออกมาเนี่ย เนื้อในจะแดงครับ เอาไปกินสดกับน้ำปลาหวานได้ แล้วก็สามารถเอาไปดองเกลือได้ครับผมเนี่ย ลูกนี้มีสุกหนึ่งลูกเนี่ย
โอ้หมดสงัดตัวนี้
ไหนได้เท่าไหร่
ฝั่งข้างล่าง สีลงแล้วครับ ไปแล้ว
เละหมดมั้ง
ไม่รู้ ทางเด็กจะลงยังไงก็ยังไม่รู้ นี่เต็ม
โอ้ย
โอ้ ของคน ผัวเมียเขา อยู่ข้างล่างนู่นโอ้โหสีได้มาเป็น ไอ้เขาเรียกอะไรย่ามเลย
เหนื่อยเลยครับ
ไม่
อันนั้น
มันมีลูกไหนเหมือนจะเน่า โอเค
นี่อันนี้ของ
อันนี้ของ แม่บ้านเขาปีนนะครับ นี่เลย โอ้ย พักก่อน
เหนื่อยแล้ว
ครับผมก็ถือว่า วันนี้ก็หมานๆแล้วนะครับ วันนี้พาช่างณเดชน์เข้าป่า ได้มาขนาดนี้ ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม